วิทยาลัยเทคนิคเดชอุดมค่ะ
อ๋อ
มากับลูกเสือแล้วก็เนตรนารี
มาให้กำลังใจ
ใช่ค่ะใช่ให้กำลังใจ
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
คณะจากโรงเรียนดงประดิษฐ์วิทยาครับ
ครับรวมกันเลยมาหลายคน อันนี้น้องรอดอครับผม น้องเรียนไหน เดี๋ยว เป็นไงบ้าง ดีใจไหม ที่ได้มา ถึงหน้าแนว เดี๋ยวจะได้เห็น พี่ๆทหาร ชอบไหมอยากเป็นทหาร ตั้งใจเรียนนะ เรียนนะครับ เป็นเรียนรอยตามพี่ๆครับ เข้มแข็งแล้วก็ตั้งใจเรียนอ่านหนังสือดูแลสุขภาพออกกำลังกาย ได้เป็นแน่นอน อาจารย์
จากวิทยาลัยเทคนิคเดชอุดมอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
รู้ไหมผมเป็นศิษย์เก่าเทคนิคเก่า รู้ไหมอาจารย์ เทคนิคอุดร ยังไงดีใจไหม
สื่อมวลชนอยู่ค่ะ ดีใจค่ะ
ดีใจ พัชราพร เป็นไงลูก
จากวิทยาลัยเทคนิคเดชอุดม
ดีใจไหมเราอยู่นี่ มาเห็นมาให้กำลังใจคุณอาทหารเขานะ ขอบใจมากนะลูกๆขอบใจมาก วัดมไหนแล้วปวช หนึ่งช่างอะไร ช่างไฟ เรียนจะเรียนถึงชั้นไหนปวช หรือปวสปวส ช่างไฟฟ้ากำลังหรือว่าไฟฟ้า ดีนะพูดถูกด้วยนะแม่ทัพก็รู้นะแม่ทัพเป็นเด็กช่างเก่า เทคนิคหมดหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณที่ให้กำลังใจ เราถ่ายรูปกันมา
เขาอยากถ่ายรูป
เอาไม่เราคุยเล่นนี่
อ๋อเหรอ
ทุกอย่างไม่ได้เรื่องบังเอิญทุกอย่างเราได้เขียนไว้หมด
ฟ้าลิขิต
พี่เมื่อกี้พี่บอกนักเรียนว่าพี่เรียนช่างมาก่อน
เทคนิค
แล้วค่อยไปสอบเข้า
ก็เลยเกษียณเร็ว
มันเลยเหมือนเสียเวลา
โอ้โห ไม่งั้นนะ
3-4 ปี
ช่างกล เกเรเกเร
อ๋อโอ้งี้ต้องไปเคยตีกับใครนะทำไมเรียนช่าง
จะลองดูไหม
เอาไว้
พี่เรียนช่างอะไรช่างอะไร
ช่างยนต์
ช่างยนต์
ก็เรียนเครื่องกลของเขานั่นแหละ
อ๋อ
ไปเรียนในร้อยก็เรียนกองวิศวกรรมเครื่องกลกับมทบ
ค่ะ
อ๋อแต่มีพื้นฐานอยู่แล้วไง
พื้นฐานอยู่แล้ว
อ๋อ
ตอนแรกเป็นเด็กช่างแล้วทำไมถึงผันตัวไปสอบทหารนะคะ
ของที่กูมอบให้ตัวแทนสื่อ
ชอบตำรวจทหารแต่แรกอยู่แล้วพ่อเป็นตำรวจ
อ๋อ
ชอบปืนผาหน้าไม้ชอบ
อืม
ฟันคน
ค่ะ
เอาสักหน่อยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็นๆเดี๋ยว
เอาแขนรับเลย
ไปข้อดูเลยว่า ราคาเท่าไหร่ถ้าของ
นี่อะไรพระปิดตา
เก็บไว้ให้
อะไรพระปิดตาเหรออะไรอ๋อไม่ใช่อ๋อหลวงปู่ทวดอ๋อ
ยอดเลย2497
ค่ะไม่ค่อย
ในศพไม่มีหลวงปู่ทวด
อ๋อเพราะว่าต้องรอดทุกคน
ทุกคนครับเรื่องจริงเรื่องจริง
ค่ะ
แม่ทัพไปอยู่ใต้มา4 ปี ในคอไม่มีหลวงปู่ทวดหนึ่งองค์ มีพระอะไรก็ได้
นี่พระแล้วหลวงพี่เก่งล้วงคอ เคยล้วงยัง
ล้วงคอแม่ทัพล้วงไปแล้ว
เดินใส่แล้วก็ท่าเขาให้เดินใส่แล้ว
น่าจะเยอะกว่าลุงตู่
น้องไปพบน้องรอดอที่กรุงเทพไปที่อุดร
ได้ครับ
15 กุ้งนัดที่15อุเทนถวายเช้า ที่เขาตีกันมหาลัยอะไรบ้างอ่ะ
ไอ้ปทุมวัน
ปทุมวัน
กับอุเทนสองอันนี่แหละ
ไปปทุมวันด้วย
ไปอุเทนด้วยอ๋อ
ต่อไปก็เอาพวกประธานนักศึกษามาคุย
กัน
ค่ะ
มันจะได้ทำความดีซะอย่าไปตีกัน จับไม้จับมือกัน
ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร ชาวบ้านเดือดร้อนถ้าตีกันทีชาวบ้านเดือดร้อนโอ้โห
มันรุ่นพี่มันไม่ยอม
ใช่
เป็นธรรมดาแต่เราต้องยอม
พี่กุ้งจะบอกว่าให้เข้ามาอยู่ในระบบซะ ถ้าชอบออกแรงและใช้กำลัง
จัดเวทีให้
เออ
ถ้าไม่เป็นมวยไทยแม่ทัพสอนมวยไทยให้
นี่ในขอตั้งการ
อยู่ในระบบนะแพ้คือแพ้ชนะคือชนะแบบนักกีฬาแบบพี่เอกถูกไหมครับอัดกันแทบตายเห็นไหมนี่นักรักบี้หัวหน้าทีม
อยู่ค่ายมวยมาเก่า
อ๋อโอ้โหนี่ประสบการณ์ครบทุกด้าน
อยู่ค่ายมวยมาเก่า
โอ้โห
ไม่เป็นไรครับไม่มีอคติเป็นคนดีของประเทศชาติบ้านเมือง เป็นคนดีของเป็นพลเมืองดีของชาติ ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน
โอเคครับขอบคุณครับ
ก็เดินทางปลอดภัยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ